สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ ugnx 4 ในรูปไขควงนะฮะ เริ่มแรกก็ เซตให้เป็น Modeling แต่อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Datum 40 Absolute โอเค แล้วก็เริ่มสเก็ตกันเลย โดยในการ เริ่มแรกก็จะวาดรูป ขึ้นมา ตรงส่วนโค้งนี้ก็คือ พอเราสร้างนี้เสร็จใช่ไหม แล้วก็ สร้างเส้นโค้งกดไปที่จุด แล้วก็อีกปลายหนึ่ง แล้วขยับ แล้วก็สร้างเส้นตรงต่อไป แบบนี้แหละ ส่วนตรงนี้เรายังไม่สร้าง เพราะเราถึงยังไม่สร้าง ว่า เราจะ กำหนดขนาดก่อน 7 ตามรูปนี้นะครับ 7 ตรงนี้นะ เวลาทำงานจริงๆก็เอาแบบมาดูใกล้ๆนะ แล้วก็ พอเราบอกขนาดแล้วเราก็สร้าง ประมาณนี้ ต่อไปเราทำการบอกขนาด อันดับแรกเราจะเซตให้ พิกัดฉากเนี่ยอยู่ center กับรูปก่อน 0 ส่วนแกะ เนื่องจากว่า รูปนี้ มีความสูงทั้งสิ้น 137 เราให้อยู่ center คือหาร 2 เพราะว่าตอนนี้รูปของเราอยู่ตรงกลางกับพิกัดแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะบอกขนาดในแนว ด้วยการที่ในแนวนอนก่อน แนวนอน ถ้าเกิดว่าเราเริ่มจากด้านบน ด้านบนเนี่ยมันจะมี ขนาดบอกไว้ให้ ก็คือภาพ top view ของ ไขควง ส่วนวงกลมล่างคือ under view ของไขควง จาก top view เนี่ย มันบอกว่า center ของมันเนี่ยคือ 30.5 ไอ้ diameter ใน 30.5 ไม่ใช่ 16.25 นี้ไม่ใช่ รัศมีของมันนะ มันคือเส้นจาก center ไปถึง center ของวงกลมเล็ก ดังนั้นขอบงานชิ้นงานของเราก็คืออยู่ที่ 30.5 หาร 2 แล้วก็ ในแนวนอนต่อมาก็จะมีเส้น 20 diameter 25 ก็คือขอบซ้ายถึงขอบขวา อันนี้ไม่ใช่ diameter ของ ตัวปลายไขควงนะ มันคือ แท่นจับไขควง อยู่ที่ 25 คือตอนนี้ถึงเส้นนี้ 25 หาร 2 คือ 2.5 แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ บริเวณท่อนโลหะที่เป็นไขควงที่เรา ใช้ขันเนี่ยก็คือ diameter มันคือ 10 ดังนั้น เรเดียนที่เราใช้ในการ ทำก็คือ 5 คราวนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เราสร้างเส้นครึ่งเดียวเนี่ย เพราะว่าเราใช้ ในการ revolve แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างทีละท่อนทีละท่อน ทีละท่อน เพราะเห็นบางคน ตอนสร้างเนี่ยสร้างทีละท่อนทีละท่อนมันเสียเวลากว่า หรือใครคิดว่าถนัดกว่าก็อันนี้แล้วแต่นะ แต่สำหรับเราก็ใช้ สร้างทั้งรูปเลย แล้วก็มาบอกขนาดกัน คราวนี้บอกขนาดในแนวดิ่งบ้าง ชอบเด้งจังเลยรูปนี้ อ่ะ กด บอกความสูง 137 คราวนี้ก็มาจัดเรียงให้สวยๆงามนิดนึง ให้อ่านง่ายขึ้นนั่นแหละ อันนี้โค้งไม่ค่อยสวยเลย เอาใหม่ดีกว่า โอ เค ต่อมาในแนวดิ่ง เริ่มจาก ตรงปลายเนี่ยเรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่า ถ้าเราทำเสร็จอะ Revolve ออกมา มันจะได้เป็นลักษณะของ ปลายปากกาแทนที่จะเป็นไขควงปากแบน จะปลายปากกาแหลมๆ ดังนั้นเราก็จะข้ามจุดนี้ไปก่อน แล้วก็ไปเริ่มที่ 50 ตรงนี้นะ เพื่อนคนไหนที่ยังดู diameter ไม่ออกต้องฝึกดูแบบ ฝึกอ่านแบบให้คล่องๆนะ ต่อมา ขอดนี้ นี่ 80โอ้ อันนี้ เด้ง เด้ง ขี้เกียจแก้ เขียนใหม่ง่ายกว่า แล้วคราวนี้เราก็ มาบอกว่า เส้นนี้คือ 8 เส้นถึง center คือ 11 แล้วก็ center ถึง center คือ 11 diameter คือ 33 diameter คือ 33 แล้วก็เส้น คราวนี้เราก็มาดู 0.7 0.7 ก็คือมันบอกว่า center ของวงกลม เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดู center ของวงกลมเนี่ย วงกลม 6.6 เนี่ย radius 6.6 ห่างจาก ขอบ ของชิ้นงานเนี่ย วงกลมบนเนี่ยห่างจากขอบชิ้นงานเนี่ย 0.7 แล้วก็ กดเข้าไปหา center วงกลม ห่างกัน อันนี้มัน 0.1 แล้วก็เป็น 0.7 คราวนี้ แล้วก็ เราลอง มันเป็นสีเขียว เพราะว่ามันยังไม่ constraint แล้วก็เช็คว่า มันขยับยังไงได้บ้าง ขยับซ้ายขวาได้ ว่าเราต้องบอกว่า มันห่างจากฝั่งเนี้ยเท่ากับ ระยะเท่าไหร่ เท่ากันนี่คือระยะใน ระยะของความกว้างนี่คือ 25 ก็คือ 12.5 อันนี้ก็เช่นกัน 12.5 โอเค เรียบร้อย เช็ค อ่ะ 1 constraint 1 constraint ในเนี้ยมันไม่ได้บอก radius เอาไว้ให้เรา เราก็จัดไป เท่าไหร่ดี 8 แล้วกัน เลขกลมๆ พอเราเสร็จแล้ว Fully Constraint แล้วก็ Finish Sketch แล้วก็ไปที่ Revolve กดเลือก รูปที่เราต้องการจะหมุน เลือกเสร็จ กดเลือกสายฟ้า Inflate Vector คราวนี้เราก็เลือกจุดที่เราต้องการจะให้หมุนก็คือแกนที่จะหมุน แล้วก็โอเค แล้วก็หมุนดูโดยรอบ จะบอกว่าลืมทำมุมวันนี้ว่ะ R2 กับ R3 ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ Edge Blend ก็ได้ เราจะทำให้ดู2วิธีนะ วิธีแรกเราจุดแรก R2 เนี่ย เราใช้ Edge Blend R2 โอเค ส่วนจุดนี้ R3 เราจะกดเข้าไปแก้ที่ชิ้นงาน แล้วก็คลิก Fillet คลิก คลิก มันบอก R3 ใส่ 3 เข้าไป Finish จริงๆ สามารถใช้ได้ทั้ง2วิธีนะ ใช้ Edge Blend ก็ได้ หรือว่าใช้ Fillet ใน Sketch ก็ได้ มีค่าเหมือนกัน ต่อมาแล้วทำการสร้างรูปเฟืองที่บางคนบอกเป็นเฟืองเนี่ยแหละ ก็คือด้ามจับของมัน เราก็ทำการสร้าง Datum Plane โดยที่เราไม่รู้ว่า plane ที่เราจะเลือกเนี่ย มันคือ plane ไหน เรารู้ว่าเราต้องการสร้างในแกนของ แกนอะไรดี ดูจากในนี้ก็คือแกน ZX ใช่ไหม แกน ZX แล้วก็เลือก ZX จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจุดที่เราต้องการสร้างอ่ะ คือผิวบน ดังนั้น แล้วก็โอเค เอาเวียน เอาใหม่ XZ กดผิดว่ะ เอาใหม่ เราเลือก Datum Plane แล้วก็ คราวนี้จริงๆแล้วกดที่เส้นปะ ถ้าเกิดเส้นปะเนี่ยเรามองไม่เห็นเส้นปะใช่ป่ะ เราก็ กดไปที่ กดอันที่2นะ Part Navigator ห่วย จะบอกว่า Part Navigator หายวะ ผมเจอคุณแล้ว กด ปิด solid กด time stamp นะ ให้ติ๊กให้เครื่องหมายถูกออกไป แล้วก็ solid body แล้วก็ edit display ทำภาพให้มันใสๆ แล้วก็โอเค คราวนี้เราก็จะสามารถมองเห็น plane ที่เป็น รอยปะอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็ datum plane เราก็เลือกว่า จะให้เป็น plane ไหน datum plane เลือก ZY เฮ้ยทำไมกดตัวนี้แล้วมันติดวะ เอาไหนช่างมัน แล้วก็ sketch ยังไม่ได้ เอาใหม่ datum plane xy offset 137 หาร 2ทวนนะ ทวนตัวเองเลยแหละ กลับสีเดิมดีกว่า อ่ะ เอาใหม่ กด Datum Plane แล้วก็เลือก ZY แล้วก็เช็คดูเป็นแนวนี้ ถูกต้อง แล้วเราก็เลื่อนถ้าว่า offset นั่นคือเราต้องการขอบบนเนี่ย offset เนี่ย เราก็เลือกความสูง เราไม่รู้ความสูงเท่าไหร่ใช่ป่ะ แต่ว่าเรารู้ว่า ตอนที่เราเซตอะเราเซตให้มันกึ่ง ให้พิกัดฉากเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางของชิ้นงานดังนั้นก็เราก็เลือกเป็น 137 หาร 2 แล้วก็โอเค นี่คือเป็นไง ข้อดีของ การที่เราเซตให้มันพิกัดฉากอยู่ตรงกลางมันจะสร้าง plane ง่าย จริงมันมีวิธีอื่นมากกว่านี้แหละ แล้วคราวนี้เราก็มาสเก็ต เลือก โอเค มันบอกว่า จากแล้วคราวนี้เรากดเลือกโปรไฟล์ต้องการสร้างเส้น สร้างเส้นเนี่ย มันบอกว่าเส้นห่างจาก center ห่างมาถึง center วงเล็กเนี่ย 16.26 แล้วก็กรอกไปเลย 16.26 ว้าย กดผิด 16.26 โอเค กด แล้วก็เลือกวงกลม diameter ที่ 5.5 คราวนี้แล้วก็ลบเส้นนี้ออก เพื่อเวลาเรา extrude จะได้ไม่เกิด error ขึ้น sketch ตอนสเก็ตเนี่ย สเก็ตเสร็จแล้วแล้วก็มา extrude เลือก จุดที่เราจะ extrude ลงมา เท่าไหร่ก็ได้นะจริงๆอ่ะ เพราะว่า มันไม่ชนกับ รูปนี้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะได้ปืน หนึ่งกระบอกพร้อมลำกล้อง แล้วก็มา subtract เลือก target body แล้วก็เลือก tool body โอเค เราจะได้ รูหนึ่งรูแล้ว ต่อไปเราทำการทำให้รูเนี่ยหมุนรอบรูปเลย โดยการไปที่ instance แล้วก็มากดที่ Circular array แล้วก็เราก็เลือกว่า จะให้ ชิ้นงานของเราเนี่ย เราจะเลือกให้มัน array ที่ revolve หรือ array ที่ extrude แล้วก็เลือก array ที่ extrude โอเค number ก็คือว่า เราต้องการให้เป็นแบบ ที่เราเจาะเนี่ยทั้งหมดกี่อัน จากในแบบบอกว่า 12 angle คือมุมที่ใช้ในการหมุน เราใช้ 360 หาร ด้วย จำนวนของรูที่ต้องการ โอเค point direction กำหนดจุดหมุน เราใช้เส้น center แล้วก็ yes cancel ไป อันนี้ก็จะได้สวยงาม ต่อมาเราต้องการทำ ปลายไขควง แล้วก็สเก็ตก็ โอเค สร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็โปรไฟล์ กด ที่ quadrant point ให้มีจุดตรึงไว้ แล้วก็สร้างเส้นตรงลงมา แล้ววิธีนี้จริงๆอ่ะมันจะมีหลายแบบบางคนก็สร้างเป็น เราต้องการคือเราพูดโดยประสงค์คือเราต้องการที่จะเจาะสองข้างนี้ คือหรือ extrude ลงไปนั่นแหละ extrude ให้มันหายไป บางคนก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมสองอัน แล้วก็ extrude ไป บางคนก็ ใช้เป็น วาดด้านข้างแล้วก็ extrude ด้านข้าง แต่อันนี้ใช้เป็นวาดด้านบนแล้วก็ สร้างเส้น แล้วก็ทิมมาลองดูกันในแบบนี้ offset คือการสร้างเส้น เพิ่มอีกเส้นหนึ่ง โดยที่ว่า เส้นเดิมยังอยู่ แล้วเราก็กดเลือกเส้นที่เราต้องการจะทำงาน distance คือค่าความห่างของมัน มันเป็น คู่หนึ่งคือ 2.6 ครึ่งหนึ่งก็คือ 1.3 แล้วกดโอเค ทำอีกรอบหนึ่ง เลือกเส้นตรงกลาง แต่คราวนี้ลูกศรเห็นไหมลูกศรมันไปขวาหมดเลย เราจะให้ลูกศรไปอยู่ฝั่งซ้ายบ้าง เพราะเราต้องการให้ก๊อปไปฝั่งซ้ายก็กด reverse direction 1.3 เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราทำการ trim โดยที่เรา trim เนี่ย จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการเอาครึ่งวงกลมเนี่ยให้อยู่ดังนั้นจุดที่เรา trim ก็คือ เก็บงานนี่คือปลายสองข้าง แล้วก็เส้น แล้วก็ดูข้างล่างด้วยทำให้เส้นนี้หายไป ทำให้เส้นนี้หายไปทำให้เส้นนี้หายไป เสร็จแล้วก็ finish sketch เลือกมา สังเกตว่าเราจะเหลือพื้นที่สีน้ำเงินเฉพาะครึ่งวงกลมทั้งสองฝั่ง แล้วก็ extrude เลือกเฉพาะขอบสีม่วง แล้วคราวนี้เราก็ดูว่าเราต้องการเนี่ยที่จะให้มัน extrude เนี่ยลงไปอ่ะลึกแค่ไหน เราก็ มันเป็นลบอยู่แล้วแหละเพราะว่าเจาะลงไปใช่ป่ะอันดับแรกคือลบ 11.3 11.3 ก็ต้องลบเพิ่มอีกทำไมถึงต้องลบทำไมถึงไม่แค่ 11.3 ก็จบเพราะว่ามันบอกว่า มันต้องทำให้เป็นส่วนโค้งเนี่ย ที่มี diameter เนี่ย 0.7.4 ดังนั้นแปลว่า เราลบ 11.3 เสร็จเราก็ต้อง ลบไปอีก ครึ่งหนึ่งของ 7.4 แล้วก็ ลบ ใส่วงเล็บให้มันหน่อย 7.4 หาร 2 แล้วโอเค ตอนนี้เราก็ทำการ extrude ลงไปแล้วแหละตอนนี้ชิ้นงานทับกันอยู่ นี่นะฮะ extrude แล้ว แล้วก็ subtract เหมือนเดิม เลือกชิ้นงาน target ของเรา แล้วก็เลือก tool body 2 อัน แล้วก็โอเค ได้รูปนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือการ edge blend เรา ขนาด edge blend ก็คือ 7.4 หาร 2 คลิกทั้งสองข้าง โอเค ทีนี้ชิ้นงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกเพิ่มเติมว่าใครที่ต้องการมุมมองของชิ้นงานเนี่ยเป็นแบบไม่มีเส้นก็กดไป ที่ไซส์ อันนี้ไปลองเล่นกันดู แล้วก็ทวนอีกทีนึงคือเปลี่ยนสี ให้กด ถ้าเกิดมี time stamp ให้กด time stamp ออก ก็คืออยู่ในรูปนี้นะฮะ คลิกขวาแล้วก็ edit display เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนสี อันนี้ชอบสีโอรส แล้วก็ กดไป โอเค สีมีขอบไม่พอใจก็ ทำเป็นอย่างนี้ สีสันสดใส โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบาย